สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกาแฟดำร้อนและเย็นจาก French press นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะ French press เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทำกาแฟง่ายมากๆเลยสำหรับเราแล้วก็สะดวกด้วย เราจะใช้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนนะคะบดหยาบนะคะ ปริมาณ 20 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ เราจะเติมน้ำร้อนลงไป 300 ml นะคะ ค่อยๆรินน้ำร้อนนะคะ ให้กระทบกาแฟค่ะ รินไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 300 ml ค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เราจะจับเวลาให้อยู่ที่ประมาณ 2 นาทีครึ่งนะคะ ค่อยๆรินค่ะ เวลาที่ทำกาแฟ slow bar เป็นเวลาที่เราได้ใช้สมาธิกับ ตรงนั้นมากๆเลยนะ เราชอบมากเลยเวลาที่แบบ เราได้ทำกาแฟแล้วเหมือนว่าเราหลุดไปอีกโลกนึงอะหมายถึงว่าเหมือนพอเราเจอปัญหาอะไรมาปุ๊บ พอได้ทำกาแฟมันเหมือนปุ๊บ แล้วเงียบ แล้วหายไปในโลกของการทำกาแฟตรงนั้นอะนะ มันทำให้ผ่อนคลายดี เมื่อ 2 นาทีครึ่งผ่านไปนะคะ ก็ ใช้ ตัวกดนะคะ กดลงเข้าไปในกระบอก French press แล้วก็กดลงนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากให้มันมีกากกาแฟปะปนออกมานะ ก็ใส่แผ่นกรอง อันนี้เราเอาแผ่นกรองของ AeroPress มาใช้นะคะ ก็กดลงไปแบบนี้ มันจะได้ไม่มีกากกาแฟติดออกมาด้วย ซึ่งเวลาทำ French press อะมันก็จะมีปัญหานั้นนะ เราก็เลยใส่แผ่นกรองลงไปเลย จะได้ไม่มีกากกาแฟหลุดออกมา French press เนี่ยจะเป็นการทำกาแฟแล้วได้กาแฟที่มี body สูงนะ แต่ก็คง character ของ กาแฟไว้ได้ดี ก็จะแอบคล้ายการ cupping นะ เนี่ยแค่นี้ก็จะได้แล้วกาแฟร้อน ถ้าเป็นแบบเย็นใช่ไหม กาแฟดำเย็นก็เติมน้ำแข็งแล้วก็ราดกาแฟที่เราทำลงไป นะคะ เนี่ย กาแฟเย็นเราก็จะเติมน้ำแข็ง ปึ๊บ ราดกาแฟลงไป ได้แล้วกาแฟดำเย็น ซึ่งสูตรที่เราทำในคลิปมันจะได้2เสิร์ฟนะคะ นี่ เป็นไง ง่ายไหม ง่ายมากเลยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ มีใครมีเมล็ดแนะนำหรือว่าอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ Enjoy Coffee ค่ะ